สวัสดีค่ะ อยู่กับรถเมย์ผู้จัดการฝ่ายขาย Mazda Bit Motor สุขุมวิท หกสิบห้า อีกแล้วนะคะ และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดค่ะ ที่ตั้งตารอแคมเปญดีๆของ Mazda ในทุกๆเดือนค่ะ เดือนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ กับกิจกรรมดีๆที่ Mazda จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือนสำหรับเดือนนี้ค่ะ ภายใต้งานนะคะ Mazda Best Deal ที่สุดแห่งข้อเสนอกับรถยนต์ Mazda ทั้ง เจ็ด รุ่น คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจจะออกรถยนต์ Mazda ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ แปด หรือจะเป็น All New บี ที ห้าสิบ ตัวใหม่ คุณลูกค้าจะได้รับข้อเสนอสุดพิเศษถึง สาม ต่อด้วยกันนะคะ ต่อที่ หนึ่ง เลยค่ะ คุณลูกค้าจะได้รับในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และต่อที่ สอง นะคะ จะได้รับเป็น Mazda Premium Insurance ค่ะ และต่อที่ สาม คุ้มสุดๆเลยนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับในส่วนของเครื่องฟอกอากาศที่ใช้ภายในรถยนต์มูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทันทีที่คุณลูกค้าจองภายในงานตั้งแต่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ ด้วยเงื่อนไขการจองจำนวน ห้าพัน บาทนะคะ และก็ต้องรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ด้วยค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูมของเราในทุกๆวันเลยนะคะ ฝ่ายศูนย์บริการของเรานะคะ ปิดวันอาทิตย์ แต่ว่าฝ่ายขายของเราเปิดให้บริการทุกวันตามปกติเลยค่ะ ภายใต้มาตรการการป้องกันไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัดเลย คุณลูกค้าถ้าเกิดว่าจะเข้ามานะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของเรา หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์อื่นๆ เว็บไซต์ก็ได้เหมือนกันนะคะ ท่านใดที่สนใจจองนะคะ ต้องรีบเข้ามาแล้วค่ะสำหรับข้อเสนอสุดพิเศษนี้นะคะ เฉพาะวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้เท่านั้น แล้วมาเจอเจอกันนะคะ ที่งาน Mazda Best Deal ที่สุดแห่งข้อเสนอกับรถยนต์ Mazda ทั้ง เจ็ด รุ่นค่ะ